ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะอายุ 28 ปี ทำงานบริษัทเอกชนค่ะ ทำตาสองชั้นค่ะ ก็อยากได้ตาหวานๆ ชั้นแบบชัดกว่านี้ค่ะ
เอ้ยทุกวันนี้ว่ายังหวานไม่พอเหรอ
<laughs> ก็แบบอยากได้หวานกว่านี้อีก
ไม่มีแฟนแล้วหวานทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่รู้ว่าหนูมองว่าคนที่ทำตามันแบบ ตาสวยขึ้นทุกคนอ่ะแบบหน้าเปลี่ยนไปเลยก็เลยแบบอยากทำ ไม่น่ากลัว
ทำไมถึงคิดว่ามันไม่น่ากลัว
ก็ทำมาหลายอย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เจ็บนิดเดียวแล้วก็ปกติ ค่ะ ก็ อันดับแรกดูจาก เพจหน้าเพจคลินิกก็คนติดตามเยอะคุณหมอก็จบทางด้านศัลยกรรมโดยตรงก็เลยเลือกที่จะทำที่นี่ค่ะ ก็มีนะคะแต่ว่ามันแบบเราก็ไม่รู้นะว่าหมอที่เขาทำเขาจบทางด้านนี้หรือเปล่าหรือว่าจบทางศัลยกรรมหรือทางอื่นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับหนูเลือกที่จะเลือกคลินิกที่ จบกับหมอทางด้านศัลยกรรมโดยตรงเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะค่ะ พร้อมค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะชั้นตาชัดขึ้นมีคนทักเยอะเลยว่าสวยขึ้น
ว้าวค่ะ
ชอบก็ชอบอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องรอดูอีกเพราะมันยังเพิ่งได้เดือนหนึ่งแต่ว่าคนทักเยอะมากเลยว่าชั้นตาชัดสวยขึ้น เปลี่ยนไปเยอะคนทักเยอะขอดูตาว่าหายหรือยังสวยขึ้นตาชัดขึ้นกว่าเดิม ก็ ที่นี่โอเคพนักงานทุกคนโอเคมากคุณหมอดูแลดีพยาบาลดูแลดีค่ะ